โรคเบาหวาน ถือว่าเป็นโรคที่คนไทยป่วยกันมาก เป็นโรคยอดฮิต1 ใน 10 ของโรคที่คุกคามคนไทยมากที่สุด พบได้ในทุกช่วงวัย เชื่อหรือไม่ว่ามีคนอีกจำนวนมากที่ป่วยด้วยโรคเบาหวาน แต่ไม่รู้ตัวทำให้ละเลยการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี และอาจนำไปสู่โรคอื่น ๆ อันเป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาวรินทร์ ไร่ศัตรูไพร อดีตรับราชการครู ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปี เราก็รักษากับแพทย์แผนปัจจุบันมาตลอดดิฉันหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงทรุดลงทรุดลงเรื่อยค่ะ มาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือดิฉันบวมท้องนี่โตค่ะ แล้วก็เท้านี่บวมหมดใส่รองเท้าไม่ได้ ทีแรกมันผอมก่อนค่ะ ผอมจนใส่อะไรไม่ได้เหมือนกับกระดูกเดินได้นะคะ พอหลังจากนั้นปุ๊บมันจะบวมค่ะ บวมท้องแล้วก็บวมขาบวมอะไรหมดเลย ก็ใส่อะไรก็ไม่ได้ทีนี้ทีแรกใส่หลุดใส่หลุดตอนนี้มันไม่หลุดแล้ว แต่ว่ามันใส่อะไรไม่ได้ค่ะ แล้วก็หมดแรงอาหารไม่อยากทาน ก็นอนอย่างเดียวค่ะนอนอย่างเดียว ลืมตาพูดก็ไม่มีแรงที่จะขยับตาที่จะมองคนนะคะ ก็คิดว่าตัวเองนี่คงจะ หมดแล้วค่ะ หมดอายุแล้วว่างั้นเพราะอายุดิฉันตอนนี้ก็ปาเข้าไป 78 ย่างเข้า 79 มา 3 เดือนแล้วค่ะ ก็เลยมาโชคดีค่ะ ที่ฉันได้เจอกับเซอร์นิตินโดยคุณ ออนสุริเย มาแนะนำคือมาซื้อของที่ร้านดิฉัน แล้วก็เลยเห็นดิฉันนอนอยู่แบบหมดสภาพ ก็เลยได้ถามว่าเป็นโรคอะไร ก็เล่าให้ ท่านฟังว่าดิฉันนี่เป็นโรค เบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น แกก็เลยบอกว่าอย่างนั้นแม่ทานตัวนี้สิลองดู ดิฉันบอกว่ายาฝรั่งยังเอาดิฉันไม่อยู่เลย ทุกอย่างที่ฉันทานหมดแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นสำหรับดิฉัน แล้วถามว่าแพงไหมแกบอกว่า มันก็แพงอยู่นะแต่ว่ามันได้ผลดีมากฉันบอกเอาอีกแล้วมาหลอกอีกแล้วให้กินยานู่นยานี่คิดว่า ไม่ทานดีกว่าก็เลยปฏิเสธไปค่ะว่า ไม่ทานแกก็ ตื้ออยู่กันตั้งนานว่าแม่ต้องทานตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะเอามาตั้งให้ดิฉันดูทั้งหมดนี่ 4-5 ตัวถามว่าต้องทานทั้งหมดนี่ไหมแกบอกให้ทานหมดเลย ค่ะไอ้ตัวนี้รักษานี่นะตัวนี้รักษานี่แกก็อธิบายให้ฟัง ดิฉันก็เลยว่า ไม่เอาวันแรกปฏิเสธไปก็ยังไม่เอาค่ะลุงขึ้นมาอีกค่ะ มาหาดิฉัน3วันติดติด จนฉันเกิดความแบบรำคาญคือเราไม่อยากพูดอ่ะคือเราอยากนอนมากกว่า แกก็มานวดให้บีบให้แล้วให้มันก็จับตรงไหนมันก็ มันก็อะไรบุ๋มหมดละค่ะมันบวมฉุบอะค่ะ แกก็บังคับให้ฉันทานก็ฉีกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น บอกว่าถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์แม่ทานไปเลยนะ ว่างั้น ลองก็ลองนะเราก็ลองจนหมดฤทธิ์หมดเดชแล้วไม่รู้ว่า จะเอาตัวไหนมากินแล้วนอกจากรอความตายเท่านั้นเอง ก็ลองดูครั้งสุดท้ายแบบว่าเหมือนว่า รอปาฏิหาริย์อย่างที่ว่านะคะ พอยันทานไปได้สัก 4-5 วันแรกอะค่ะ มันหนักขึ้นมากเลยค่ะจากที่เวียนหัวเนี่ย เวียนหนักขึ้นนะคะ จากที่ขาแขนเนี่ยเรายังพอว่ายกได้ยกไม่ได้เลยค่ะมันหนักไปทุกส่วนของร่างกายอะหนักไปหมด แต่จนสามีบอกว่ายามันแรงมั้งพักก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเรา กินยาหลายตัวนักมันจะสู้ไม่ไหวเดี๋ยวตับไตไส้พุงพังหมด ฉันบอกก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองทานมาอีกค่ะต่อมาอีกประมาณสัก 4-5 วันหลังจากที่มันหนักลงนะคะ มันเริ่มดีขึ้นค่ะมันเริ่มเบาขึ้นลุกขึ้นนั่งได้ไปห้องน้ำได้แต่ก่อนนี้ไปไม่ได้เหมือนกัน ต้องแบบว่ามีคนพยุงไปไม่มีแรงที่จะเดิน พอทานยาไปได้ประมาณ1เดือนครบกำหนดที่หมอสั่งให้เราไปเช็คค่ะเราก็เข้าไปเช็ค ปรากฏว่าความดันดิฉันหายไปครั้งแรกนะคะเบาหวานลดลงจาก200กว่าก็เหลือแค่100กว่า140-50อะไรเหล่านี้ค่ะ แล้วพออีกหมอนัดอีกเดือนหนึ่งให้ไปอีกดิฉันก็ทานยาตัวนี้มาตลอดนะคะพอทานได้ชุดแรกหมดเอาชุดที่2ต่อ ปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของดิฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะ กลับมาสู่สภาพปกติแล้วก็ไปทำมาค้าขายได้นะคะเช้าก็ไม่ใช่ ตื่นสายนะคะตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4ซึ่งที่จะไปเปิดร้านขายของก็ไปได้ตามปกติค่ะ แล้วสุดท้ายที่ดิฉันรู้ว่าดิฉันได้หายจากโรคที่ฉันเป็นอยู่โดยคุณหมอนัดค่ะเมื่อเร็วๆเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ก็ให้ไปเช็คทุกส่วนของร่างกายที่เราเป็นโรคอยู่ทานมาติดต่อกันมาถึงนี่ก็8ชุดแล้วค่ะเซอร์นิติน แล้วก็สามีก็เริ่มทานตามมาติดๆค่ะก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นดิฉันก็อยากขอฝากอาหารเสริมเซอร์นิติน นะคะซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มันสุดยอดมากค่ะ เพราะว่า ได้กับตัวดิฉันเองซึ่งไม่มีความหวังแล้ว แต่กลับได้ชีวิตคืนใหม่ เพราะว่าเหมือนกับว่าดิฉันได้ชีวิตใหม่ ซึ่งว่ามันน่าตายไปแล้วตั้งแต่ ต้นปีละค่ะ มันยังอยู่ได้ถึงวันนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณเซอร์นิติน และอยากจะบอกให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นเหมือนอย่างดิฉันเชื่อใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือเซอร์นิตินนะคะ ถ้าเป็นตรงกับดิฉันนะคะ ขอให้รีบทานเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ